นะครับ เรามาว่ากันต่อนะครับเมื่อกี้ได้ไปฟังท่าน ผู้พันชูนะครับ พันธมิตรของยูทูบเบอร์ ผู้ที่ยืนหยัด นะครับ เพื่อพูดเพื่อแสดงเพื่อวิเคราะห์ นะครับในมุมของพวกเรานะครับเพื่อเห็นว่า ทำอย่างไรจะให้ลุงพล นะครับชนะ นำความคิดต่างๆแล้วก็ขบวนการต่างๆที่ปรากฏอยู่ในสังคมนั้นนะ เป็นมุมบวกหรือมุมมุมลบเราก็จะนำมาวิเคราะห์นะครับ ยืนอยู่ฝั่ง ลุงพลป้าแตนนั่นนะครับ ที่เรายืนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราเห็นว่าลุงพลผิดแล้วเราจะช่วยให้ลุงพลถูกนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยถ้ารู้ว่าผิดเนี่ยไม่มีใครไปยืนข้างหรอกครับ เพราะพวกเราเห็นว่าลุงพลไม่ผิด อันนี้มันเป็นความเห็นในสังคมนะครับ เมื่อเรายังเห็นว่าลุงพลไม่ผิดทางนู้นเห็นว่าลุงพลผิด จึงมีขบวนการไงครับ ตราบใดที่หลักฐานใครเป็นคนผิด ยังไม่ปรากฏชัด พอที่จะจับกลุ่มเพิ่มใหม่ได้ แต่เมื่อมันเป็นความเห็นสองฝั่งอยู่อย่างเงี้ยก็เข้าสู่กระบวนการ นะครับความเห็นของเราก็ยังอยู่ความเห็นฝั่งนู้นก็ยังอยู่ ในที่สุดก็จะรอ ผู้ประดุงความยุติธรรมตามกระบวนการ นะครับท่านจะใช้ดุลพินิจวินิจฉัย เป็นที่สุด นะครับ ถ้าใครเข้าใจกระบวนการนี้ก็ง่ายๆครับนะครับ เพราะตอนนี้ลุงพลคือผู้บริสุทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ นะครับ ส่วนการเป็นผู้ต้องหาการเป็นจำเลยนั้นมันเป็นเรื่องที่ มนุษย์เราพยายามที่จะ เขียนขบวนการขึ้นมาเท่านั้นเอง เพราะปัจจุบันมันมีหลักฐานที่จริงไม่จริงก็มีปรากฏชัด หลาย หลายคดีมาแล้วนะครับ ส่วนใครไปเกลียดลุงพลจึงเป็นคนที่ น่าสงสารครับ ถ้าเขาเคารพกฎหมายเรื่องนี้ การเป็นผู้ต้องหาผู้สงสัยยังไม่ใช่ผู้ผิดครับ ยังไม่ใช่ผู้ผิด แล้วคุณไปเกลียดลุงพลก่อนคุณก็เป็นคนที่น่าสงสารครับ ไม่เข้าใจกฎหมาย ไม่เข้าใจบริบทของสังคม ของกระบวนการมันเป็นการกล่าวหา ยกเว้นว่าคุณคือคนไปนั่งดูลุงพลฆ่า คุณไปนั่งดูลุงพลฆ่าอยู่ คุณไปนั่งดูลุงพลอุ้มเด็กไปขังคุณไปนั่งดูลุงพลกำลังจัดฉากเออ ถ้าแบบนั้นคุณก็ อาจจะมั่นใจว่าลุงพลฆ่าแต่ไม่มีใครเชื่อคุณครับ เพราะคุณเห็นคนเดียวไม่มีใครไม่มีใครเชื่อคุณแน่ คุณก็เพียงแต่จะเป็นคนคนหนึ่งที่ยังยืนหยัดว่าจะไปเป็นพยาน ว่าลุงพล เป็นคนทำเขาเรียกว่าประจักษ์พยาน แต่คุณมาพูดจริงๆแล้วถ้าคุณเห็นคนเดียวคนทั้งสังคมไม่เห็นเขาก็จะมี มุมมองอื่นที่เขาไม่เชื่อคุณได้ จึงเอาไว้ในชั้นศาล ดังนั้นคนเกลียดลุงพลผมถึงบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสารที่สุด ทั้งที่คุณก็ฟังคนอื่นมา คุณไม่ได้เป็นประจักษ์พยาน คุณไปเกลียดลุงพลทำไมครับ คุณต้องให้ความเคารพ คุณต้องให้เกียรติความเป็นคนของคนอื่นด้วย จริงไหมจริงอ่านะครับ ต่อมา เราก็จะมาวิเคราะห์สาร สาม สามข้อ ซึ่ง ก็มีข้อความหลายอย่าง นะที่ ท่านทนายท่านหนึ่งนะครับ เรียกว่าอนันต์ชัย เพราะว่าตอเต่ามันมีกลันครับเพราะว่าเราจะเรียกอนันตชัย แต่ผมไปดูชื่อแล้วตอเต่ามีกรันก็แสดงว่า ตอเต่าถูก ดับเสียงลง ก็เรียกว่า ท่านทนายอนันต์ชัย ชัยเดชนะครับ นะ ถ้าพูดเรื่อง การพูดถึงบุคคลหนึ่งบุคคลใด ในการเป็นทนายในแผ่นดินเนี่ย คนดีมีเยอะครับ คนดีก็มีเยอะ คนเก่งๆมีเยอะครับ แต่ถ้าคดีอะไรมันเป็นมหากาพย์มันบีบแบบนี้มันบีบแบบนี้ แล้วมันมีตัวอย่าง ทนายก่อนนี้มันเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ย ดังนั้นมันทำให้สังคมเราเริ่มจะเค้นหาคนที่คิดว่า ดีและเก่งนะมีใครอีกไหม ผมเชื่อว่ามีมีหลายคนครับ บางทีเราก็มีอุปทาน อุปทานแล้วก็ไปยึดติดกับคนมากเกินไป บางทีเรามีอุปทาน คือความยึดมั่น ว่าคนนั้นดีไม่ดีเนี่ยมันเป็นมีอุปทานร่วมนะครับ ดังนั้นเมื่อแสวงหา ในการต่อสู้ครั้งนี้ มัน มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย จนเราต้องเค้นหาถ้าพูดว่าอยากได้ใคร ยืนหนึ่งตอนนี้ ผมเชื่อว่ามีหลายท่านครับ มีหลายท่าน ท่านทนายสมเกียรติท่านทนายนิทัศน์ท่านทนาย อะไรอีกอะ เอาเป็นว่าผมมองสามท่านนี้ก่อน ถ้ามีหลายสามชื่อเนี่ยผม ก็เรียกว่าท่านทนายนันจะ ท่านทนาย อนันต์ชัยชัยเดช ก็เป็นหนึ่ง ในนั้น ท่านทนายสมเกียรติก็อยู่ในใจผม ท่านทนายนิทัศน์ก็อยู่ในใจ นะครับ นะครับ ดังนั้นเมื่อมันเนื่องจากมันมีแรงบีบรุนแรง ในคดีนี้มาก ดังนั้นท่านอนันตชัยท่านอนันต์ชัยครับ ก็เลย ถูก มองเด่นขึ้นมาก่อนนะครับ เด่นขึ้นมาก่อน ทั้งนั้นทั้งนี้ เราก็ค่อยว่ากันต่อแต่เมื่อท่านเด่นขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างที่ทราบว่าก็มีการทับทามนะครับ มีการทับทามมีการสอบถาม ท่านก็ให้ความเห็นออกมาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ศาลล่าสุดเนี่ยนะครับ ที่ผมทำคลิปไปแล้วนะครับฝากไปติดตามไปดูเนาะนะครับ ท่านเขียนอย่างนี้ครับ คดีน้องชมพู่กกอก นะครับ โอกาสขึ้นอยู่กับลุงพลและป้าแตน เพราะว่าการมาว่าความครั้งนี้ เป็นการ มัดรวมกันระหว่างสามีภรรยาไปแล้วอะนะครับ อย่างที่ผมทราบ เพราะป้าแตนเป็นคนมาร่วม ถูกกล่าวหาว่ามาร่วม ตอนแรกจะให้ลูกชายอีกคนหนึ่งมาร่วมด้วยซ้ำ แต่ก็เหลือแต่ป้าแตน มาแบบกระโดดมาเลย นะครับแบบไม่พูดพร่ำทำเพลง แล้วก็ได้สองคนมาดังนั้นเรื่องนี้ถ้าลุงพลรอด ป้าแตนก็รอด มันเป็นเหมือนการพ่วงมานะครับ แล้วท่านทนาย อนันต์ชัยของพวกเราเนี่ยจะเรียกว่าของพวกเราแล้ว <laughs> ท่านอนันต์ชัยอนันต์ชัยก็บอกว่าแต่ว่า จะไขว่คว้าเอาไว้ ได้หรือไม่จะไขว่คว้าเอาไว้ได้หรือไม่ มันมองอีกมุมหนึ่งถ้าท่านเขียนแบบนี้หมายความว่า ท่านพร้อมที่จะมาทำให้แล้วนะ แต่จะไขว่คว้าให้ผมไปทำได้หรือไม่ แค่นั้นเอง ท่านก็ให้สามข้อมานะครับหนึ่ง ต้องให้ใจ สอง ให้ความจริง สาม ให้เกียรติวิชา วิชาชีพทนาย นะครับ ซึ่งสามข้อนี้ผมก็เกรงว่า ถ้ามองไปผิดแค่องศาเดียวอ่ะ มันจะกลายเป็นมุมลบ เข้าใจที่ผมพูดนะฮะ สามข้อนี้ มองพลาดองศาเดียวจะกลายเป็นมุมลบทันที มองให้เป็นมุมบวกแล้วกัน นะครับ หมายความว่าครับท่านพยายามบอกว่ามันเป็นโอกาสแล้วนะ มันเป็นโอกาสแล้ว คือท่านก็การันตีตัวเองนั่นแหละครับ สังคมก็การันตีท่านก็ต้องเชื่อมั่นในความเป็นตัวเองนะฮะ ว่าท่านเนี่ย ตรงไปตรงมา ท่านทำตลอดมาด้วยความเป็นธรรมความยุติธรรม ท่านทำด้วยวิชาชีพของท่าน นะครับ ดังนั้น ถ้า ต้องการคำนี้ ผมขอสามสิ่ง ผมขอสามสิ่งประมาณนั้นนะครับ ต้องให้ใจกับ ผม คือหมายความว่าการให้ใจหมายความว่า แหมไว้ใจสุดๆแล้ว ไว้ใจ นะครับ ต่อมา เมื่อไว้ใจผมแล้วไม่มีข้อใดๆที่จะไปกัก ไปกิ๊กไปกัก พูดอะไรไม่รู้อะไรก็พูดมาให้หมดนั่นนะครับ เพราะว่าความจริง ความจริงจากจำเลยจากลูกความเนี่ย มันก็เปรียบกับ ประจักษ์พยานนั่นแหละครับ ลูกความคือประจักษ์พยานครับจำเลยคือประจักษ์พยานชั้นดีในเรื่องนี้ ต่อทนายครับทำไมผมเรียกว่าประจักษ์พยานเพราะท่าน คือในสังคมเนี่ย ลุงพลจะพูดยังไง เราก็ไม่รู้ว่า ใช่หรือไม่ใช่ มันจะมีคนกระทำผิดจริง เท่านั้นที่รู้กับคนที่ไม่กระทำผิดแต่ถูกกล่าวหา คนนี้ จะรู้ว่าเขาไม่ใช่ แต่คนร้ายเนี่ยจะรู้ว่าตัวเองใช่และรู้ว่าลุงพลไม่ใช่ เข้าใจนะฮะ ผู้ร้ายตัวจริงเนี่ยต้องรู้ว่าตัวเขาเนี่ยใช่ลุงพลไม่ใช่ แต่เมื่อมันมองแบบเนี้ย ลุงพลเท่านั้นที่รู้ว่าเขาไม่ใช่ แต่อาจจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนใช่ ดังนั้นในมุมมองที่ว่าให้ความจริงคือให้ความจริงของลุงพล อะไรบ้างสงสัยอะไรบ้างก็ได้สงสัยใครบ้าง นะแล้วก็ตัวเขาเองไม่ใช่ นะครับ ถ้ามองผิดองศาเดียวมันจะเป็นมุมลบนะครับ ต่อมาให้เกียรติวิชาชีพวิชาชีพนี้คือ เขาก็ทำมาหากินนั่นแหละครับ มันเป็นอาชีพหนึ่ง ในสังคมมนุษย์ ที่ต้องแลกด้วย วิชาชีพวิชาชีพส่วนมากก็จะมี จรรยาบรรณ นะครับ ทำเพื่ออะไร วิชาชีพหมายความว่าได้รับเงินรับทองครับ เขาจะได้รับเงินรับทองจากใครคนมาจ้างเขาว่าความไงครับ ท่านเคยพูดว่าทำงานให้ฟรีไหมครับ ไม่มี ไม่มี เพราะท่านบอกว่า ให้เกียรติวิชาชีพของท่านด้วย วิชาชีพของท่านวิชาชีพแปลว่า อาชีพหนึ่งที่ทำมาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว คุณไม่ใช่อิ่มทิพย์ทิพย์ที่จะมาบอกว่าผมทำงานให้ฟรีท่านไม่เคยพูด นี่คือมาตรฐานผมเชื่อว่าสามข้อนี้เป็นมาตรฐานสากล ขอบคุณมากครับที่ท่านให้สามข้อนี้ นะครับ บางคนอาจจะมองปุ๊บว่าเฮ้ย มันเหมือนกับว่าไปบีบลุงพลหรือเปล่าซึ่งไม่ใช่ครับ ผมจะบอกว่าลุงพลเองก็คือผมเข้าใจว่าสามข้อนี้ ทนายอนันต์ชัยชัยเดชท่านก็ต้อง ให้สามข้อนี้กับรูปความของท่านทั่วราชอาณาจักร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ นะครับ นะ ดังนั้น บางทีเราจะมองจะมองไปอีกมันจะเป็นลบทันทีนะสามข้อนี้อาจจะถูกมองเป็นลบได้เดี๋ยวฟังฟังผมก่อนนะครับ ผมเชื่อว่า ขอให้ท่าน ไม่มีใครมาพูดให้ท่านว่าลุงพลอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้ามองมุมลบมันจะกลายเป็นว่าท่านไปฟังใครมาหรือเปล่า ว่าลุงพลแย่อย่างนั้นนี้หรือเปล่า มันจะกลายเป็นลบแต่ผมเชื่อว่าเป็นความจริงใจของท่านแล้วกัน เพราะตลอดมา คนชื่อนายชัยพลวิภานะครับ เป็นคนแบบนี้ครับท่านทนายครับ นายชัยพลวิภารักใครแล้วรักเลย ให้ใจเต็มๆ ต่อมาครับ สถานภาพของลุงพลคือชาวบ้านครับ ชาวบ้าน ไม่ใช่ลูกท่านหลานเธอไม่ใช่ คนตระกูลสูงไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ท่านอาจจะเคยมากความให้ระดับนักการเมือง ผู้ที่มี ต้นทุนทางสังคมสูง ผู้ที่มี ความรู้ผู้ที่มี ชาติตระกูลสูง ถ้าท่านเคยว่าความคนเหล่านั้นมาท่านต้องมองลุงพลใหม่ครับลุงพลคือชาวบ้านครับ นะครับ แค่ ลุงพลจะหาเงิน ให้ท่านมาว่าความให้ ลุงพลก็ทำทุกวิถีทางครับ ลุงพล จะกู้ยืมเขาก็ต้องกู้ยืมครับเพราะว่าลุงพล จะบอกว่าเขาไม่ได้ทำ ดังนั้นผมเชื่อว่าทนายท่านนี้คงไม่มีมาตรฐานอย่างนี้ หมายความว่าท่านคงรู้ ว่าท่านไปทำ เรื่องให้กับใคร แต่ให้ท่านเข้าใจว่าลุงพลคือชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านพร้อมจะหาเงินมาจ้างท่าน เพื่อช่วยว่าว่าความให้เขาหน่อยใช้วิชาชีพของท่านใช้ความเก่งความฉลาดความมีไหวพริบของท่านความตรงไปตรงมาของท่าน ช่วยให้เขาและภรรยา ปรากฏชัดให้ศาลท่านเห็นว่า ลุงพลป้าแตนไม่ใช่คน ถูกแบบที่ถูกกล่าวหานั่นนะครับ ดังนั้นสามข้อนี้เดี๋ยวเกิดอาจจะไปมองพลาดจะเป็นมุมลบทันทีว่าเฮ้ยทำไมเรื่องมาก อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามองดีๆก็โอเค แน่นอนครับ คนจ้างทนายก็ต้องให้ใจทนาย คนจ้างทนายเขาอยากให้หลุดพ้นเขาต้องให้ความจริงทนาย ความไม่จริง มันก็ไม่ชนะไงครับ ส่วนวิชาชีพผมยอมรับ ตามตรงเท่าที่สังเกตลุงพลเนี่ย ลุงพลให้ใจรักใครรักเลย ความจริงก็ว่ากันมันเป็นเรื่องทนายกับลูกความ พวกเราไม่รู้ ส่วนการให้เกียรติลุงพลเป็นคนให้เกียรติครับ เกียรตินะครับเกียรติเนี่ย ตลอดมาลุงพลให้เกียรติทุกคนครับ คนล่าสุด ลุงพลให้เกียรติมากครับปกป้องทนายครับ แต่ ปัญหาของเรื่องนี้มันเป็นปัญหาระหว่างทีมทนายกับสังคมครับ ไม่ใช่ลุงพล ลุงพลให้เกียรติ ทนายทีมทุกทีมนะครับ แต่ปัญหาของทีมทนายนั้นน่ะไม่ใช่มีกับลุงพลครับ แต่เขามีกับสังคมเวลามันยืดยาวนานไป นะครับทำให้ เป็นปัญหาระหว่างทีมทนายกับสังคมเป็นปัญหากันครับ สังคมแปลว่าคนมากมายคนเยอะเขามองในปัญหานี้อยู่เขามองไกลๆเขาเห็นอะไรที่มันแปลกๆประหลาด ก็เลยออกมาพูดนั่นตำหนินั่นตำหนินี่ มีอะไรที่แปลกๆมีหลักฐานเพียบประมาณนี้ ก็กลายเป็นว่าปัญหา สังคมกับทีมงานไม่ใช่ลุงพล ลุงพลให้เกียรติใครให้เกียรติเลยครับ ปกป้องด้วย ส่วนคดีส่วนกรณีล่าสุด ที่ทำให้เกิดการเทเนี่ย มันเป็นการเข้าใจผิด ที่อีกฝั่งหนึ่งเรียกว่า ออกมาไลฟ์สด ไปกระทบ ภิกษุ ที่ลุงพลและชาวบ้านทั้งหมดเคารพนับถือครับ มันควรเป็นปัญหาของท่านที่ออกมาไลฟ์สดไม่ใช่ปัญหาของลุงพล อันนี้มันเป็นเหตุเกินความสามารถที่จะควบคุมสภาวะจิตใจได้ครับ มันพลาด ใครก้าวพลาดคือพลาดลุงพลไม่เคยตำหนิไม่เคย ด้อยค่าไม่เคยหักหานน้ำใจ นะครับ แล้วไปกระทบกระทั่งกับ ความศรัทธาของชาวบ้านลุงพลก็ศรัทธา นั่นแหละครับคือจุดจะให้ลุงพลมา มาปกป้อง ก็แสดงว่าถ้าลุงพลปกป้องก็คือ กล่าวหาพระสิครับ มันเป็นเหตุอะไรตรงนี้แหละครับดังนั้นผมยืนยันนี่แหละครับลุงพลมีสามข้อให้ทนายครับ นะครับ เพราะว่าการให้สามข้อนี้มันยังไม่ มันยังพิสูจน์ไม่ได้ครับเพราะว่าท่านยังไม่ประกาศจะมาเป็น มันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ ดังนั้นผมเชื่อว่าท่าน จะรับหรือไม่รับนั้นมันไม่เกี่ยวกับสามข้อเพราะท่านยังไม่มา ตอบรับเมื่อตอบรับ ก็จะได้เห็นน้ำใจก็จะได้เห็นความจริง ก็จะเห็นการได้เกียรติให้เกียรติ นะครับ มุมนี้ ไม่ได้หมายความว่าท่านให้สามข้อมาแล้ว ท่านจะบอกว่าไม่รับแล้วนะก็คงไม่ได้เพราะท่านยังไม่ได้รู้ยังไม่ได้สัมผัส ลุงพลเลย นะฮะ ก็กลายเป็นว่าบางคนก็มองมุมลบ ไปเลยหาว่า มีอะไรเรื่องมาก อันนั้นอย่าไปใส่ใจนะครับเพราะว่ามันเป็นความเห็นของ ของสังคมครับ เราควบคุมความเห็นของใครไม่ได้ เรื่องนี้มันเป็นมหากาพย์มันมีรสหลายรสชาติมาก หลายรสชาติมาก นะครับ นะดังนั้นความนี้ก็ฝากไว้เลยว่า ผม รับประกันลุงพลป้าแตนครับ ผมรับประกันลุงพลป้าแตน ส่วน ข้อมูลต่างๆ ที่มันมันมีข้อมูลมากมายพร้อมที่จะ ไหลไปหาท่าน เพราะว่า มันเป็นสถานะที่ ไม่รู้จะพูดยังไงคือ มันไม่ได้เหลือ มันไม่ได้หมายความว่าลุงพลเพิ่งถูกจับแล้วท่าน เพิ่งเข้ามาแต่ รอนัดพร้อมขึ้นศาลแล้วครับท่าน รอนัดพร้อมขึ้นศาลการเตรียมตัวอะไรมันก็ต้องมีปัญหาฉุกละหุกแน่ นี่คือข้อจำกัด นะครับนี่คือข้อจำกัด อย่างน้อยท่านก็ยังโอเคให้เวลา ให้เวลาว่าพรุ่งนี้จึงจะรู้ เพราะว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดลุงพลก็จะได้
ระบายความ
ดำเนินการต่อ นะครับ แต่สามข้อของท่านนั้นน่ะ มันพิสูจน์ไม่ได้
ระบายสีให้
มันมันยังพิสูจน์ไม่ได้เพราะว่า ท่านยังไม่ได้ตอบรับยังไม่ได้ไปสัมผัสลุงพลยังไม่ได้ไปสัมผัสอะไรเลย ก็ผมก็ไม่ได้หมายความว่าท่านไปฟังคนอื่นมาว่าลุงพลไม่ให้ใจลุงพลไม่ปกป้องทนายลุงพลไม่ให้เกียรติผมไม่ได้กล่าวหาว่าตรงนั้นนะ โอเคนะครับ เชื่อว่าท่านแค่เขียนเป็น รายลักษณ์อักษรเฉยๆนะครับ ส่วนพรุ่งนี้ท่านจะรับหรือไม่รับไม่เกี่ยวกับสามข้อ นะครับ ผมก็เห็นว่าท่านเป็นคนดีคนหนึ่งนะครับ เห็นว่าท่านเป็นคนดีคนหนึ่ง แต่สถานการณ์ของลุงพลมันไม่มีเวลาเพียงพอที่จะไปอ้อยอิงที่จะไป หาคนแล้วก็มาเริ่มตั้งไข่ใหม่ ผมเชื่อว่า ทุกคนในประเทศนี้จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ระดับไหนครับ ก็ติดตามข่าวนี้มาตั้งแต่ต้นจนทุกวันนี้ ไม่มีใครเพิ่งมาจากดาวอังคาร ไม่มีใครเพิ่งมาจากก้นถ้ำแน่ ดังนั้นเนี่ย มันเป็นข้อจำกัดข้อนี้ครับว่าลุงพลไม่มีเวลา มากขนาดนั้นที่จะไปหาคนมาเริ่มต้นใหม่ ถูกต้องไหมครับถูกต้องนะผมพูดถูกนะ ผมพูดตรงไปตรงมา ไม่สามารถมาเริ่มใหม่ครับดังนั้นบริบทครั้งนี้ คนในสังคมติดตามเรื่องนี้มา ผมถึงบอกคุณสมบัติตั้งแต่แรกแล้วว่าการจะมาเป็น คุณจะต้องรู้เรื่องนี้เป็น background มาหมดแล้ว ส่วนใครที่เห็นว่าลุงพลเป็นคนผิดแล้วจะมารับเนี่ย มันยากครับ มันเริ่มต้นยากครับ เริ่มต้นยาก ต้องนำคนที่เห็นว่าลุงพลไม่ผิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันจะได้สานต่อแล้วก็พร้อมทันที นี่คือข้อกังวลของผมครับ ใครเห็นด้วยที่ผมกังวลเนี่ย ขอหัวใจแดงๆหน่อยครับ จะมาเริ่มต้นใหม่หาใหม่ถามใหม่ไม่ได้แล้วครับ นะครับ เหมือนกับเราจุดชนวนแล้วน่ะเราจุดมันชนวนมันถูกจุดแล้วอ่ะ มันเหลือแต่จะถึงแล้วมันระเบิดครับ มันไม่มีเวลามันไม่มีเวลาเวลาสามเดือนเนี่ย มันเหลือแค่ว่าคุณพร้อม พร้อมให้ใจ ให้ใจถ้าลุงพลจ้างปุ๊บคุณให้ใจลุงพลเลย วิชาชีพ